ครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
เจ้นุชนี่บ่ธรรมดาเด้อให้เจ๊
งวดที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่าถูก
เออให้เบิกทรัพย์ก็ได้
เนี่ย
งวดที่แล้วอันฝันจังใดก็จังถือกเจ้
โอ้ยฝันว่าเห็นงูงูเข้าบ้าน งูเข้าบ้าน ก็เลยซื้อน้ำมันแหละก็เลย มันบ้านเลขที่มันก็149ละอันบ่
อืม
วันนี้ก็เลยกลับท่าน ก็เลยซื้อ46นำ
4946
แม่น ก็เลยได้อยู่ก็ได้บ่หลายดอก บ่ได้ใส่เจ้าของนั่นล่ะ
แต่หันบ่ได้ไถ่ทอง
ยังเลย
ทองไปไสก็ทองหลายๆเจ้าไปจำซื้อเลขติเจ้
เดียว ว้ายของมักเนาะ
เจ้าคือมักคักแท้เลข
ว้ายของมัก
บอกให้เศร้าก็บ่เศร้า
บ่เศร้า
เศร้าบ่งวดนี่
บ่
เป็นหยังยังบ่เศร้า
ของมักเนาะ
มักแห้ง
มักแห้ง
ผัวก็บ่เอา
บ่ อันนี้ล่ะมักหลายกว่าหมู่แล้วนี่
มักหลายกว่าผัวอีก
จ้า
อันนั้นกดอันนั้นนะคะเจ๊ไปกดมันเราปิดขออนุญาตเด้อ
เศร้าบ่ได้ซื้อยามใดซื้อยามนั้นเรา
ไม่เอาไม่
เราเลยบ่เศร้า
ได้แล้วค่ะ เมื่อกี้เรากดไอ้เน็ตมันเลยปิดไว้
หอยข้อโอนต้นเลยสอยทองเสียได้ติเจ้
โอ้ยหมดแล้วเนาะ5 บาทแม่
งวดนี้เป็นตาได้ไถ่ทองขึ้นบ่
ก็คืออยู่ดิล่ะ
เป็นคึกๆเลยติ
แม่นเป็นคึกคึกได้ใจอยู่
ฝันดี
ฝันดี
อยากบอกแห้งบ่ค่ะ
เอออยากบอกแห้งอยู่
เก็บมาหลายมื้อเลยติ
แม่น
เอาฝันจังใดจ้า
โอ้ยความฝันนั่นบ่
จ้า
ไป ทุ่งนาไปหน้าแล้วแบบฝนตกกันนะ ไปหน้าฝนตก
หน้าปลาเขาหลายๆนี่
แม่น
อืม
แลนฝนตกแห้งแห้งก็เลยไปเถียงหน้าเถียงหน้าเก่าๆดอก
อืม
เถียงหน้าก็เก่า
เก่าอีกแล้ว
แม่นวันนี้เข้าไป มีแต่ไม้เก่าๆกันไม้เป็นเก่าๆไหม
อืม
เออ วันนี้ซ่องเข้าไปแล้วจังใดล่ะเห็น
อืม
งูใหญ่ไหม อยู่ในโพรงไหมหันคลืนคลืนจังสิหันจังสิ
มันม่วนบ่
ม่วนโตอยู่สิไหมก็เลยซ่องเบิ่งก็เลยว่าห้วย ก็บ่ย่านดอกแต่ว่าฮู้ว่างูใหญ่อยู่
อืม
ก็เลยว่า มองไปอีกทีนึงจังใด สู้หัวขึ้นจังสิแหมใส่เฮาแหม
โอ้
ข้อขึ้นเลย
ชูคอขึ้นเลยจ้ะ
บ่ได้ฮักเจ้าบ่
หันจังสิหันเบิ่งเลย
หันเบิ่งซื่อ
หันเบิ่งซื่อแต่ว่าบ่เฮ็ดหยัง
ค่ะ
เจ้าของก็อยู่ท่านี่เนาะเห็นตัวป๊าดอีหยังว่าซั่น ก็เลยว่า ห้วยเพิ่นสิ มาหาเจ้าของบ่ดอกสิเอาทองคืนน่ะนะเลยว่ากินได้แก้วเด้
ๆมักหลายจนเราท่องไปจำซื้อเลข
แม่น
โพดโพดนะเจ๊บอกให้เศร้าก็บ่เศร้า
เขาในกระแสเลือดแล้ว ของมันเอง
โอ้นักกีฬาเลขตัวนี้
คนมักเลขนักกีฬาคนมักเลข
เจอนักกีฬาเลขมักเลขแห้งบ่จนเอาทองไปขายซื้อเลขโลดประสั่น
เออ
ของมักอีหลี
ใจค่ะ
โอ้ย
ผัวก็บ่เอา
บ่เอา
มักอันเดียวนี่
มักกันเดียวนี่
โอ้ บ่แม่นสิได้เนื้อคู่ซะบอกว่าฟันเห็นตัวใหญ่แต่งู
โอ้ก็ยังว่าอยู่จะฝากเด้อเอ้ย บ่อยาก
ฝากมาไต่ท้องก่อน
ใส่ท้องก่อนบอก ขอใส่ท้องก่อนก็จะเอาก็ได้
แต่กี้ได้แฟนฝรั่งแรกๆก็เลขรับแฟนฝรั่งแมันบ่
แม่น
หมู่ส่งมาไปอันผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้า
โอ้ได้อยู่เด้อล่ะ
เขาส่งมาบ่งวดนี้
มาอยู่มาสามตัวแล้วเด้อล่ะมา
ตัวใดล่ะจี้
นี่7อะไร70 70 80แล้ว40มันส่งมา แล้วก็60
ที่ว่าให้แม่นๆแตะกี้น่ะ
แม่นได้แค่นั้นล่ะเพิ่นให้มาแค่นั้น
มี
มื้อนี้ก็โทรคุยกันอยู่
เดี๋ยวหาปากกาให้เพิ่นก่อนบาทนี้
อันนี้นี่เป็นเลขหยังก็เจเพิ่นส่งมานี่
อันนี้เป็นเลขเมียฝรั่ง
เป็นเลขเมียฝรั่ง
แม่น
เพิ่นเคยให้มาตลอดบ่ค่ะ
จ้ะเพิ่นให้มาผู้ของเพิ่นถือดีดีเด้เพิ่นให้มาอีกแล้วมื้อนี้ก็ให้มา
ปกติเพิ่นให้มาจักคู่จักหางค่ะ
โอ้มันก็สิให้เป็นคู่มา3 4คู่อยู่เด้แต่ว่าเฮาตัดเอาสินะมันงวดนี้เพิ่นให้มาเป็น4คู่
ให้สี่คู่
4คู่
ปกติก็ให้มาจังสี่ตลอดบ่ค่ะแล้วบัดนี้เลขเขาดีบ่
แม่น อู้เลขแฟนฝรั่งเขาดูเด้อเขาดูเอาของเขามาปล่อยให้เขาน่ะ
อ๋อมาปล่อยให้เขา
แม่น
เฮาก็ได้น้ำพร้อม
แม่น ก็ได้โชคนำเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ค่ะ
ให้เราจดไว้เนี่ยอันเด็กแฟนฝรั่งให้มา
เด็กแฟนฝรั่งจดไว้เนี่ยว่าซั่น
เด็กเกโนตีเป็นเท่าใดก่อเด็กงู
นี่เลขของเจ้าของตัวนี้เด้อ
โอ้อันนี้เลขเจนุชบ่ค่ะ
จ้าเลขเกนุชเองจ้ะ
907กับ908
907 908โอ้โทษ
นี่แค่นี้ละจ้ะ
อันนี้เป็นเลขฝันแม่นบ่ค่ะ
อันนี้เป็นเลขฟันเลยตรงเลยจ้ะ
นี่เป็นเลขฝันของเจนุชนะคะท่านผู้ชม
ฟันอันนี้เลขฟันเจ้าของ
อัน 907 กับ 908 นี่เจตีตัวนี้
จ้ะวันนี้งูก็ได้ตีเอาตัวนี้ซื่อแหละมักเลย
ใส่ล่ะตัวใดคือบ่เห็นคือเห็นแต่หูเจ้า ที่ทางข่อยบ่เห็น
บ่เนี่ย
เอานิ่ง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 
แคบแคบ
907 908งวดที่ผ่านมาฝันว่างูเข้าบ้าน
แมน
งวดนี้ฝันว่างูเฮ็ดหยัง
โอ้ยฟันบางงูอยู่ห้องหน้า มันจ่องสิแม่งูใหญ่แม่
โอ้ย
ดำบักใหญ่
งูโซ่เออเอ้ยงูโซ่ข้อขึ้นบ่ค่ะ
แม่ จ้า
ชูข้อเนาะ
ขึ้นน่ะ
โอ้
ตัวใหญ่ท่วมหัวเลยสิดูสิเนี่ย
แพรบ่
แค่
แพรแม่เบียร์บ่
จ้ะ
แห้งบานี้หมู่ฝรั่งส่งเต้นอันเนี้ยก็เลขรับเพื่อนน่ะ เพื่อนแฟนฝรั่งน่ะเขาให้ตัวใดมาจด
เพิ่นให้มา
จดลงแน่
ตัวลงได้ใบเดียวกันโลดเห็นไหมว่าเพื่อนฝรั่งบ่
มาตัวหน่อยแถวประเทศงูฝากบัดนี้
เพื่อน
ย่านแต่เพิ่นเห็นแต่นอติ
ครับอีหลี
นี่ล่ะเพิ่นให้มา
ฝากเลยเขียนตัวน้อยดิเจ๊
เพิ่นให้มา
โอ้หมูฝากมาเขียนตัวบ่ใหญ่ตัวใดน่ะ
บอกแน่เจะต่างบ่เห็นเลย
แม่น
เลขหยังเนาะ
บ่เห็น
ตารางตารางแหม
เอาตัวใหญ่
เจ
เออ
เอาตัวไม่ให้อันนี้
เลขหมูฝากเขียนน้อยหน่อยบัดนี้พี่น้อง มันสิออกเลขเจนุชบ่จัก
60
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นเขียนชัดๆก่อนนะคะ จะเป็นเลข
907 08
60 70 40
ได้ยกสูงเลยเด้อ
เอาลงเอาลงต่ำๆมองมาให้เพิ่นซูมเอา ลงอีกหน่อยนึงค่ะ
จ้า
เอาไหม
เจ้าหมุนรอบๆได้เจ๊บาด
เอาใส่หน้าเอิกเจ้าน่ะลงมา
เอาใส่เอิกเลยจ้า
เอาแนบเจ้าของแนบลงมา
โอเคโอเค
ค่ะโอเค
หมุนมาหมุนมา
หมุนมาหน่อยเจ๊
เดี๋ยว
โอเคนิ่งๆนิ่ง
แป๊บ หนึ่งแป๊บหนึ่งจะฟ้าวหมุนไหล
หยุดจึกตักทั่วตักข่าว
อ่ะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าวิค่ะท่านผู้ชม
โอ้อย่าเพิ่งหมุนกลับ
นิ่งๆก้อนเจ้
หลายช่องเนาะค่ะเนาะเลขอาจจะบ่ตรง
บ่เป็นเลขบ่ตรงเลยกล่องนี่หมุน
กล้องกล้องเออบ่ผิด
เลข
กล้องหลาย
ตรงแล้วนั่นน่ะ
คุณบุญเพ่งเราคอมเมนต์มาเนี่ยนั่งหันข้างใส่คือปิงป่าแท้ เจ้าหันหนาขึ้นมาเด้อเนี่ยเราคอมเมนต์มานี่
โทรมาซ้ำมันยังอ่ะ
ว่ามันปิ้งป่าว่าซั่น
บอกคนจะเฝ้าโทรมา
เอาหมุนเจ๊หมุน
อันนี้ตรง
หมุนมาทางนี้หน่อยค่ะ
จ้า
ทางพีฮานะ
โอเคนิ่งๆครับ
แคปหน้าจอนะครับเด้อ
อันนี้เป็นตัวเลขของเจ๊นุชนะคะ เลขฝันนะคะ แล้วก็เลขของ
เจมาทางพีฮานี่
เพื่อน ฝรั่งเนาะค่ะเนาะ
ยังอีกนิดนึง
เลขรับ
เอาหยุดบานี่หยุดอยู่นี่จักหาหน้าที่ผลหมู่นั่นก็ยากเขาเจ้าเบิ่งแล้ว
แบบหมด
เอาพี่น้องแคปหน้าจอท่านที่เลยนะครับ เจนุชบ่เป็นธรรมดา คนมีเส้นคนฝันแม่นงวดที่ผ่านมางูเข้าบ้าน งวดนี้งูเกี้ยว
โอ้ยงูคดใส่กันนั่นใส่หนาเฮา
งู คดใส่กัน
แคปหน้าจอนะครับเด้อ
โตหนาเลย
เจ้าบ่ตื่นเต้นหยังเลยบ่
มันย่านจนมันเฮ็ดหยังบ่ได้มันอยู่ท่านี่แม่ตาข้างมาเลยแหม
ย่านอยู่ข้างเลย
ข้างเลย
เจ๊ขอนิดนึง
ดวงดีแม่นบ่ดวงสิดีแม่นบ่งวดนี้
ดี
โอเคครับนิ่งแป๊บนึงนิ่งแป๊บนึง
จักเปอร์เซ็นต์ก่อน
ร้อย
เต็ม
100%
เต็มเลยบ่
เจ๊เราสิเว่าเลยบ่ได้นิ่งอยู่นี่เอานิ่งนี่นิ่งจักบาทนะครับให้พี่น้องเพิ่นแคปครับ
หยุดจึก
หยุดจึกหน่อยครับหยุดจึกหน่อยหนึ่ง
เอาพี่น้องเบิ่งอยู่นี่เลยนะครับบ่ต้องไปเบิ่งเล่าดอกเจนุช
เอาแคปเลยครับ
เบิ่งอยู่นี่ก็พอนะครับ
มันหลายสอง
ครับโอเคครับโอเคครับ
นี่นะครับแคปหน้าจอเลย
ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ เป็นตัวเลขของเจนุชฝันนะคะ
เจนุชฟันแม่น
ครบระบบครบแล้ว
เจนุชบอกว่าฝันเห็นงูงวดนี้
ต้อง
เอาทอง
เอาต้องขึ้นมาก่อน เอาผัวที่หลัง
เจมุนมาทางนี้นิดนึงเจ๊เจมุนมาทางนี้นิดนึงโอเคจ้ะอีกนิดนึงจ้ะ
โอ้ฟิวฟิวฟิว
ไปดูทีเดียว
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็แนวทางของเจนุชเดอร์นะคะแอดมินก็มาตามให้ท่านผู้ชมนะคะ งวดแรกนะคะที่อุดรนะคะ ท่านผู้ชมคะค่ะก็ทีมงานนะคะ YouTube หลายๆช่องนะคะช่องใหญ่ ๆ ก็ เฮียพารวยนะคะ แล้วก็เจรัตมณีนะคะ พ่อให้ห้านะคะท่านผู้ชมนะคะหลายๆช่องนะคะ เจ๊ตัง นะคะพองพองมนตการนะคะ พาเดินสายนะคะมาจากเอามาทางอุดรนะคะ แล้วก็กาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะก็แนวทางของเจนุชนะคะ ก็ให้เข้ามาหลายๆงวดติดนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะแอดมินนำเสนอนะคะ เป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ รวยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับ ช่องมณี channel แล้วก็เพจมณี channel ด้วยเด้อนะคะ ขอบคุณ มาก ๆ เลยเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ